สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ อยู่ที่จุดพักรถ ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขเก้าหรือด่านทับช้างสองนะครับ จุดพักรถทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขเก้านะครับ หรือทับช้างสองหรือกาญจนาหมายเลขเก้านั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับก็มาจากชลบุรี อ่ามอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดนะครับที่จะเบี่ยงไปทางกาญจนาหมายเลขเก้านะครับก็จะผ่านด่านทับช้างนิดนึงมาก็จะเจอไอ จุดพักรถนะครับ ถ้าขึ้นมาจากบางนาก็วิ่งตรงมา พออ่าเข้าด่านทับช้างก็จะเจอจุดกลับรถกลับรถนะครับเอ้ย จุดพักรถนะครับจริงๆมันมีทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งฝั่งขาเข้า และฝั่งขาออกนะครับจุดนี้ก็คือจุดที่จะ อ่ามุ่งหน้าไปทางรามอินทราลำลูกกา หรือแม้กระทั่งไปบางปะอินนะครับเป็นฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะสะดวกสบายกว่านะครับตามเห็นเดี๋ยวผมจะ ให้ดูตามภาพนะครับก็จะมีห้องน้ำเดิมทีจะมีห้องน้ำแค่ไม่กี่ห้องนะครับแต่ตอนนี้เขาก็ เพิ่มห้องน้ำนะครับก็ทำให้มีห้องน้ำเพิ่มนะครับ มีห้องน้ำเพิ่มเยอะนะฮะ ตามภาพเลยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับมีห้องน้ำสองจุดนะครับถ้าใครเข้ามาแล้วยังยืนรอเวลาปวดท้องอยู่ก็ ไม่ต้องรอนะครับเดินไปด้านหลังอีกมันก็จะมีจุดห้องน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับทั้งห้องน้ำหญิงทั้งห้องน้ำชายนะครับ ก็รถบรรทุกจอด ถ้าเดินนับดีๆนะประมาณห้าสิบคันได้นะครับรถบรรทุกจอดได้ที่จอดสบายนะจอดนอนเหมาะสำหรับการจอดนอนนะครับแล้วก็รถเล็กเนี่ย ก็สี่ห้าสิบคันก็ได้แต่รถเล็กตอนกลางคืนไม่ค่อยเห็นจอดเท่าไหร่นะตอนนี้ผมมาเช้ามืดนะเช้ามืดก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ถ้ารถบรรทุกเนี่ยจอดนอนสบายเลยนะครับสะดวกสบายดีกว่าจอดนอนข้างทางนะครับดีกว่าจอดนอนข้างทางนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูห้องน้ำนะครับมีสองจุดอย่างที่ผมบอกนะครับแล้วก็ที่รถเทรลเลอร์กำลังวิ่งเข้าไปด้านโน้นก็จะเป็นที่เพิ่มขึ้นมานะครับเขามีการก่อสร้างเพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวผมจะอ่าลงภาพให้ดู นี่นะครับจุดจอดรถเทรลเลอร์ก็จะมีจอดด้านริมได้แล้วก็ตามช่องแบบนี้ก็ได้นะครับ ช่องนี้คือทำไว้ให้รถจอดรถบรรทุกนะครับ จอดได้เยอะนะครับ จอดได้เยอะ ถ้าชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับสำหรับคลิปนี้ก็พามาดูจุดพักรถนั่งด่านทับช้างสองนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งไลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธอ้าย